วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมไว้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ map GPO นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปเกาะใหม่นะครับผมอ่าเกาะคุกอิมเพลดาวนั่นเองครับ มีใครไม่รู้เยอะเลย <laughs> ก็ให้ทุกคนมาอ่าทิลเลอร์พาร์คนะครับ หรือว่า เกาะโมเรียนั่นเองครับผม ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับ <laughs> เออ ก็ให้ทุกคนเดินมาเลยครับ เดินตรงมาจากเกาะเลยนะครับผม มันจะมีอยู่หน้าเกาะนะครับ ตรงอ่าเหมือนเป็นท่าเรือนะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนอ่า เศษเรือขึ้นมาครับ เอ้า เรือผมจะ เอ้า โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้อ่ะ แค่ร่วงลงไปในน้ำเฉยๆ โอ้โห จบเลย ก็ให้ทุกคนเศษเรือมานะครับ แล้วก็ไปทางทิศ เอ็น ดับเบิลยู นะครับผม ประมาณนั้นเลย ไปเลย โอเคครับผมก็เห็นเกาะมาที่เรียบร้อยนะครับผมให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายนะครับ มันจะมีท่าเรืออยู่ แล้วก็จะมีจุด save ให้อยู่ แล้วก็มีซื้อล็อกโค้ดนิดหน่อยประมาณนั้น โอเคครับผมก็ให้ทุกคนกระโดดขึ้นไปครับผม ตรงนี้จะเป็น safe zone นะครับ ไม่สามารถ ตีกันได้ แต่ยกเว้นไอ้พวกนี้นะ มันตีเรือได้เออก็สามารถ save ได้นะครับผม แล้วก็ซื้อล็อกโค้ดได้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนตรงไปนะครับผม เดินตรงไปยาวๆเลยอ่ามันจะมีวงกลมอยู่ข้างๆตรงอ่าปราสาทอยู่ คุกแล้วกันอืมคุกอิมเพลดาวครับ ประมาณนั้นเลย นี่ครับผมจะมีวงกลมแบบนี้ แล้วก็จะมีอ่าศูนย์ทับแปดครับ ก็ลงได้ทั้งทั้งหมดอ่าแปดลงได้ทั้งหมดแปดคนครับผม มีอยู่ทั้งหมดสามระดับ normal hard มีอ่า nightmare ประมาณนั้นนะครับผม ก็ผมจะไม่ลงให้ดูนะครับผม เพราะว่าผมง่วงนอนมากเลยยังไม่ได้นอนเลยครับผม ก็ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันมากนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ผมขอตัวไปนอนบุยๆกันนะครับผม บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ บ๊ายบาย